ไอ้ลูกนี้ลูกถนัดเราเหรอใครเป็นคนสอนแล้วลูกเนี้ย
ครับ เทรนเนอร์ที่ค่ายครับ
ใครล่ะเทรนเนอร์
แสนเชิงครับ
พี่สันเชิงซิยินกุ้ยเป็นหนินชัย
ครับ
ทำไมต่อยใครไม่เห็นตัวใหญ่แล้วตัวเล็กตลอดเลยอะ
ครับ
มันไม่โตหรือยังไง
ครับเตี้ยครับ
เตี้ยนะ
ครับ
ทำไมเราร่างกายเราดีเหลือเกินทั้งแข็งแรงแข็งแกร่งมีเร่งมีฮึดตลอด ดูแลตัวเองไงไว้น้อง
ซ้อมดีครับ
ซ้อมยังไงลองเล่าให้พี่ฟังดิ
ซ้อมหนักทุกวันเลยครับ
เฮ้ย ซ้อมหนักทุกวันเลยเหรอ
ครับ
พี่แสนเชิงเขาอย่างนั้นเลยเหรอเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
ครับ
โม้หรือเปล่า
ไม่โม้ครับ
ไม่โม้นะแล้วมาลดน้ำหนักขนาดตอนเช้า
มา ขาด.7ครับ
ขาด.7 ทำไมถึงมาน้ำหนักขาดนะอย่าบอกว่าเดินทางมาไกล
ครับ <laughs> ไม่ไกลครับ
เอ๊ะทำไมนายกลัวเรากลัวอะไรนี่ศิลปินศิลปินศิลปินนักร้องนักร้อง
ครับ
แม่เดินทางมาจากจังหวัดอะไร
อุบลครับ
จากอุบลมานี่เลยเหรอ
ครับ
ไม่เหนื่อยไว้น้อง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแล้วก็พักกี่วันนะมาพักโรงแรมก่อนไหมหรือว่าเดินมาจากทางอุบลเลย
พักโรงแรมครับ
ออกมาพักโรงแรมวันหนึ่งแล้วก็ตื่นมาชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับเกียรติสมบัติซ้อมที่ไหน
ครับ ครับ อุบลครับ
อ่ะมันมีตัวปั้มเหรอวะ
มีครับ
ใครปั้มกับใคร
พิทักษ์ชัยครับ
พิทักษ์ชัยค่าย
เกียรติสมบัติครับ
พี่ไม่รู้จักอะนะมีฟอร์มต่างจังหวัดบ้างไหม
ไม่มีครับ
ขอสักฟอร์มดิ
ไม่มีครับ
อย่าโกหกพี่นะเว้ยพี่ก็เล่นดนตรีก็ได้ไม่ได้กี่ตังจะมาเล่นเราเหมือนกันนะ
ครับ
ขอฟอร์มต่างจังหวัดสักฟอร์มได้ไหม กระซิบสองคน
<laughs>
ชนะแพ้ใครมา
ชนะครับ
ชนะใคร
ยอดธงชัยครับ
ค่าย
สิเจกร
อ๋อยอดธงชัยศิษย์เจกร
ครับ
ขาดลอยเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ชั่งน้ำหนักใช่ไหม
ครับ
มา เอกเพชรติดเลย ติดเลย เอกเพชร วันนี้นายหนักใจวะถามจริง
ก็ หนักใจครับ
หนักใจมันหนักตรงไหนวะพี่ไม่เห็นเลย
ศึกสายเลือดครับ
ศึกสายเลือดเหรอก็คือ
อุบลครับอุบล
อ๋อดาร์บี้แบทเมืองดอกบัวเคยต่อยกันบ้างไหม
ไม่เคยครับ
มีเขาเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งนะ
ครับผม
แล้วนายเนี่ยพอโปรโมเตอร์จัดเจอหนึ่งโขงเจียมนายฟิตซ้อมยังไงวะ
ก็เต็มที่ครับทุกไฟเต็มที่ทุกไฟครับ ซ้อมดีบำรุง ดีครับ
บำรุงดีนะซ้อมที่ค่าย
ม.กรุงเทพธนครับ
ตลอด
ครับผม
ไม่ได้ซ้อมต่างจังหวัดนะ
ไม่ครับ
แล้วมาเช้ามาน้ำหนักยังไง
มาเกินอยู่ปอนด์ 1.4ครับ
ก็ลดเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
ลองจับกล้ามท้องทางด้านหนึ่งของเจียมหน่อยสิแข็งแรงไหมแข็งแกร่งไหม
แข็งแรงครับ
แข็งไหม
แข็งมากครับ
จับข้อที่ข้อ นี่จับตรงนี้ดิเป็นไง นี่แม่มีจับจะจับนมเขาอีกแข็งไหมข้อ
แข็งครับ
เตะอยู่ไหมถามจริง
ก็เย็นนี้รู้กันครับ
เย็นนี้รู้กันแล้วเรามาครั้งสุดท้ายต่อยไว้เป็นไง
ชนะจอมเพชร
ชูวัฒนะ
ครับผม
เตะอยู่เลย โอ้ทำไมเราแข้งเครื่องเราเตะหนักนี่เราเตะยังไงก็เตะกระสอบยังไง เห็นเตะคู่ต่อสู้ยุบประจำเลย
ก็ออกให้เต็มที่ครับ
ออกทั้งสะโพก
ครับหมดคือหมดครับ
หมดก็หมดทำไมหมดคู่ต่อสู้ก็ต้องอยู่
ครับ ครับ
ปล่อยกิโลวะเนี่ย
โอ้55 56
55 56ปล่อยกิโลเราอะ
54ครับ
เฮ้ยบอก55 56ก็ได้ไม่ต้องบอก54ไป5เตียงเหรอโอ้ยเองปล่อยกันน้ำหนักปล่อยกันเสียเปรียบเขาแล้วนะ
ครับ ครับ
ตีอยู่ไหม
อยู่ครับ
ว่าภาษาอุบลเด้
อยู่ครับ
อะไรนะ
อยู่ครับ
เขาบอกตีกับเราอยู่อะแล้วเราล่ะ ถ้าเราเลือกเตะตรงไหนดีตรงชี้ซี่โครงจะเตะซี่โครงตรงไหนครับชี้เร็ว เอาตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะ จำไว้ให้ดีนะครับท่านผู้ชมเขาบอกอย่าเตะตรงนี้อ่ะ บอกทางด้านหนึ่งของเจียมภาษาอุบลเนี่ยจะเตะตรงนี้
ครับน้องจังไงครับมื้อแรงก็เต็มที่ครับศึก สายเลือดอุบลบ้านเฮา
เห็นไหมเอาสิแบบเขาดิเอาโต้เลยภาษาอุบลบ้านเฮา
ครับ เจอกันมื้อแลงครับ
ฮะ
เจอกันครับ
เจอกันเมื่อไหร่
มื้อแลงครับ
มันแรงตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นแรงเลยอ่ะเดินติดกันเลยครับคู่ค้ำของรายการนะครับคู่นี้ทางด้านเอกเพชรมาลดน้ำหนักอะไร
1.4 ครับ
เราล่ะมาลดเท่าไหร่
ขาดครับ
มาขาดนะครับปล่อย54ปล่อย55 56ครับ เพชรศรีนินพยัคฆ์สุพรรณ ช่างได้120 ปอนด์ผ่าน ลือฤทธิ์สอไพศาลช่างได้120 ปอนด์ผ่าน ประเดิมหัวด้วยคู่ที่4เลยลือฤทธิ์คำสุดท้ายต่อยไว้กับใคร
เพชรศรีนินครับ
คู่นี้เหรอต่อยกันที่ไหน
ครับ ที่นี่ครับราชดำเนินครับ
ผลเป็นไง
ชนะครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
119ครับไฟต์ที่ผ่าน
แล้ววันนี้ต่อยเท่าไหร่
120ครับ
ไหวเปล่า
ไหวครับ
ซ้อมที่ไหนใครสอบไพศาลเนี่ย
อำนาจเจริญครับ
อ๋อที่อุบล
ครับ
ป้ามาใครนะ
พี่ชายครับเพชรอนันต์ครับ
เพชรอนันต์ค่าย
ส.ไพศาลครับ
แล้วเรามาลดน้ำหนักเท่าไหร่
.3ครับ
เราจะย้ำชัยเขาไหม
ครับผม
ย้ำชัยครั้งนะ
ครับ
แน่ใจ
ครับ
เอามา หรือฤทธิ์ทางด้านเพชรศรีนินเราเมื่อก่อนใช้ค่ายอะไรเนี่ย
ปธนพรครับ
แล้วหายไปไหนมา
ไปกลับไปบ้าน
กลับไปบ้านไปทำอะไร
เดินสาย
เดินสายต่อยระดับไหน
ก็ ต่อยคุยแถวบ้านแหละครับ
ต่อยระดับไหนมีใครบ้าง
ต่อยกับเคยต่อยกับพวก ยอดมงคลเมืองสีมาต่อยกับวันชัยเล็กเกียรติภูคำครับ
โอ้ต่อยระดับนั้นผลเป็นไงแพ้ชนะ
ชนะครับ
อ๋อชนะแล้วก็มาชั่งน้ำตอนนั้นปล่อยต่อยใช่ไหม
ครับ
พอมาชั่งน้ำหนักปุ๊บก็แพ้ลือฤทธิ์เลย
ครับ
แล้วแพ้ปุ๊บซ้อมแต่เรื่องเนื้อตัวดีนะ วันนี้มั่นใจไหมว่าน้อง
มั่นใจครับ
แน่ใจเพราะคราวที่แล้วเราแพ้เข้ามาเพราะว่า
แน่ใจครับ ครับ มันไม่ได้ลดน้ำหนักมานานแล้วครับ
อ๋อพอมาทำน้ำหนักแล้วก็มีปัญหา
ครับ สภาพร่างกายมันรับไม่ทัน
พอตอนนี้เราซ้อมที่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่สระบุรีครับ
ค่ายใคร
ค่ายสวนอาหารปีกไม้ครับ
อ๋อพวกสวนอาหารปีกไม้ก็ตัวปั้มก็ดีๆทั้งนั้นเลยเด้
ครับ
วันนี้มาลดน้ำหนักเท่าไหร่
1.7 ครับ
ก็คือมาสอบเกินปอนด์.7ใช่ไหมเรามาสอบแล้ว
120.3ครับ
แล้ววันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
120
วันนี้120นะ
ครับ
น้ำหนักนี้เคยต่อยไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก
ครับ
คิดจะเกิดไหม
เกิดครับ
แน่นะเราคนจังหวัดอะไร
แน่ บุรีรัมย์ครับ
เราคนจังหวัดอะไร
อำนาจเจริญครับ
โอ้นี่อุบลบุรีรัมย์เอา บอกท่านผู้ชมทั้งอยู่ทางบ้านเด้ผมเพชรศรีนินวันนี้ขอแจ้งเกิดหรืออะไรก็ว่าไปเชียร์เราหน่อย
ผมเพชรศรีนินวันนี้จะเอาชนะให้ได้ครับ ให้ชาวบุรีรัมย์เชียร์ด้วยครับ
อ้าวอุบลว่าไปจะให้เขาเกิดอีกไหมล่ะหรือจะย้ำ
ยากหน่อยครับวันนี้ผมจะมาย้ำชัยครับ
ชัยอีก ชัดเจนแล้วนะยืนติดเลยครับ นี่คู่ที่4ของรายการนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับท่านผู้ชมครับมีมวยในดวงใจแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีครับ ผมโกคุณทรครับ ก็จะมาให้มวยที่โกชอบกันแล้วกันแต่ก่อนอื่นครับเรามาดูครับศึกดาวรุ่งชูเจริญของเฮียอั้งมอชูเจริญและเวียหลามวงจัดไว้ค่าดูครับ230 บาทคู่มวยมีดังต่อไปนี้นะครับเพชรลุ่งโลดลุ่งวิชิตคู่แรกยอดมงคลชัยเจอก้องธานีวันนี้ก้องธานีมาแทนนะแล้วก็แสงรัศมีหรือเจ้าหนุ่มปากีของบังจูพบกับยุทธศักดิ์ลูกบุญมีนี่ก็มาแทนอีก คู่ที่4เป็นเพชรศรีนินกับลือฤทธิ์หนึ่งโขงเจียมเจอเอกเพชร ยุทธชัยเจอไข่มุกขาวจูมงครับเอกบางไทรก็ของอาจารย์อูอคุณทรนะครับได้ข่าวว่าดำวัดป่า อาจารย์อูพี่เอก เหลืองทละโชติมากคุมเข้มเหลือเกินเพื่อ จะ ทำให้ยังไงก็ได้ครับให้จูมงได้รับการชูมือแต่วันนี้ซ้อมดีนะพบกับทางด้านพญาหนอนกอสะเภาทองนะครับมวยที่ผมชอบวันนี้นะที่ผมชอบนะครับผมชอบนี่ครับเพชรศรีนิน ปธนพรเดิมนะครับผมดูวันนี้ร่างกายเข้ามาดีมากเลยแล้วก็เหมือนกับเขามั่นใจแล้วก็มาเอกเพชรมกรุงเทพธนบุรีครับ วันนี้ได้ใหญ่อาวุธมวยเยอะกว่าทางด้านหนึ่งของเจียมจะเดินเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าต้องโดนทางด้านเอกเพชรเนี่ยหลายขนาดแน่ต้นนี้ไปก่อนอย่างแน่นอนนะครับไปค่อยขยับขยายเอาแล้วก็นี่ครับปิดท้ายด้วยยุทธชัยเกียรติภัทรพันธ์ครับอย่าต่อยแบบฉลาดนะถ้าต่อยฉลาดถอยเมื่อไหร่แพ้ทันทีต้องต่อยแบบซื่อบื้อซื่อบื้อเข้าไปเนี่ยเดินเข้าไปชนเข้าไปเดินเข้าไปชนเข้าไปผมดูไข่มุกขาวนี่นะครับแม่เห็นร่างกายแล้วดูวันนี้ก็ยังย่ำแย่เหมือนเดิมยังไงวันนี้ผมชอบยุทธชัยนะครับสรุปแล้วผมชอบ3ตัวนะครับชอบเพชรศรีนินเอกเพชรและยุทธชัยยุทธชัยนี่ผมจะชอบมากหน่อยนะครับ
3 1 2 3
1 2 3 4 5 6เอาละครับ คุณโกให้หมดแล้วครับเราก็คงไม่กล้าที่จะไปแทรกแซงของคุณโกได้เพราะว่าเขาไปเกาะติดตาช่างมาเราไปเบียดแซงเขาไม่ได้เขาดูเขาเล็งแล้วอย่างเขาถูกต้องแล้วครับ SMS มีอะไรจะต้องตอบไหมครับเมื่อกี้คุณโอมมั้งครับบอกว่าเมื่อวานลืมที่จะตอบมาก็สละสิทธิ์สิครับคุณโอมมีแปลรายการตอบแทนเรามาแล้ว ต้องสละสิทธิ์ครับแล้วก็รอถ้วยใบหน้าโล่ใบหน้า
ครับก็ขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเทืองรอปอวันนี้ SMS ก็เยอะตามพอสมควรนะครับแล้วก็ทางด้านคุณหมีกระทุ่มแบนหนุ่มบางขุนเทียน
ครับ
คุณอ้อมรักผงนี่วันๆไม่ทำอะไรครับ
ไม่เมื่อกี้คุณหนุ่มหรือใครที่บอกยอดรัก ชวนไปร้องเพลงแล้วรู้สึกเบอร์
หนุ่ม
แล้วใครก็ตอบว่าถ้าเกิดชวนไปเป็นหางเครื่อง
ดีนะว่าสังทองสุรพลไม่มาชวนไปด้วยล่ะนะครับขอขอบคุณ MS ทุกรายการนะหัวหน้านะเพราะว่านี่แหละครับคือกระแส
ครับผม
ที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับทำงานดูผมเนี่ยเมื่อก่อนผมยังไม่แก่นะยังหนุ่มอยู่เลยพอมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึง2
ครับ
ปีแก่ซะแล้ว
ตอบยาชุมพรหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมมวยช่อง7ที่มาแทน มักจะมาชนะแล้วกันครับแม่เขียนต้มมันน่าเกลียด
ใครพลาด
ทำไมมักจะมาชนะ
ก็พลาดไป
อย่าลืมสุดยอดน้องเอมนะ ทัศมาลีทองจันทร์
เป็นไง
เนี่ยเอาชนะนักชกเกาหลี คว้าเหรียญทองแชมป์เอเชียมวยหญิงนะครับชนะคิม
เหรียญทองโทนเหรียญเดียวของไทยโอ้ขอบคุณครับ
ใช่เหรียญทองโทนครับ คิ มฮอก นักชกจากเกาหลี
ขอบคุณน้องทัศมาลีครับที่ทำความสุขให้กับชาวไทยทุกท่านแล้วก็อย่าลืมเชียร์ครับสุริยันสอรุ่งวิสัยเตรียมป้องกันวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ พรุ่งนี้ครับ ครับพรุ่งนี้
เปิดช่องอะไรครับ
เปิดช่อง 3 ครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 18.00 น.ครับ
ติดตามเชียร์เด็กไทยครับสุริยันสอรุ่งวิสัยป้องกันแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเชียร์เยอะๆเจอใคร
ครับ เจอกับ โยตะซาโตะ
ซาโตะต้องฆ่าให้มันซาตะไปเลยครับเมื่อกี้บอกอะไรใครพลาดก็พลาดไป
สอสมหมายไงผมสอสมหมายอยู่แล้ว29ผมต้องเข้าไปดูเพราะรายการแบบนี้หาดูไม่ได้อีกแล้ว
ถูกต้อง
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะหัวหน้านะหมดเวลาแล้วนะยังไงก็จะเจอกับผมอีกทีก็วันศุกร์นะครับเจออีกทีก็วันศุกร์ส่วนพรุ่งนี้ก็
ครับผม ครับ พรุ่งนี้ก็มี
พรุ่งนี้ผม
ของศึกสอสมหมายเนี่ยมาให้ชม
เกาะติดอาช่างพรุ่งนี้
ครับมีเกาะติดตะทั่งมีศึกสอสมหมายมาให้ชมแล้วก็ติดตามวันพุธครับเขาทรายกาแล็กซี่ทำไมต้องประกาศเกียรติคุณในวันที่29มาดูวันพุธครับ
ครับเรา3คนก็คงจะลาไปก่อนนะพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบมวยต้องมวยรายวันเท่านั้น สุดยอด
สุดยอดนิตยสารรถยนต์ระดับโลก นิตยสารคาร์ฉบับที่ 91 เดือนมีนาคมวางแผงแล้ว The Big Test ใครจะเป็นที่สุดระหว่าง Mercedes C-Class C250 กับ BMW 3 Series 328i และสุดท้าย Audi A5 Sportback The Third Coming การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สุดของ Boxster และ Cayman ที่จะตามมาในปี 2013 Twin Test ระหว่าง Range Rover Evoque และ Audi Q3 อะไรคือความแตกต่าง ระหว่าง Compact SUV ทั้ง 2 คัน บางแสน Thailand Speed Festival 2011 ปิดฉากอย่างเร้าใจกับมหกรรมรวมพลคนมอเตอร์สปอร์ตที่เฝ้ารอกันมานาน ปิดท้ายกับความสดใสน่ารักในสไตล์ญี่ปุ่นของนักร้องสาวสวย หนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังเชอรี่ น้องโฮเตรุซูซูกิ สามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Car Magazine ไทยวอลเลย์บอลแมกกาซีนเจาะลึกตามติดวงการลูกยางทั้งไทยและเทศ สงครามลูกยางชลบุรีปากน้ำโพแย่งแชมป์เก็บ 18 แต้มนำจ่าฝูงปิดเลขหนึ่ง เจาะลึกทุกขุมกำลังทีมนักตบชายและหญิง